นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ก่อนเริ่มเรียนนะครับ ช่วงนี้นะครับใกล้เดือนเมษาแล้วใช่ไหม
ครับ
ใครรู้จักเดือนเมษา
มันสงกรานต์
วันเดือนเมษามีกิจกรรมอะไร
สงกรา
สำคัญไหม สำคัญ
นต์
สงกรานต์ใช่ไหมเวลาสงกรานต์เราก็จะไปเล่น
น้ำ
น้ำ ทีนี้ มันก็จะมีประเพณีเล่นน้ำใช่ไหมครับเราใช้อะไรในการเล่นน้ำ
ปืนฉีดน้ำ
เล่นใช้ปืนฉีดน้ำทุกคนเลยใช่ไหม บางคนก็ใช้ขันบางคนก็ใช้ปืนฉีดน้ำใช่ไหมครับ เข้าประเด็นเลยเห็นไหม วันนี้นะครับปืนฉีดน้ำนะ เป็นพระเอกสำคัญของเราก็คือปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำของนักเรียนเป็นแบบไหน
ของหนูเป็นแบบพาย
นี่จะเป็น
บางคนก็เป็น
ของผมก็เป็นแบบพายครับเป็นหมี
ปืนฉีดบางคนเป็น บ้างก็มีใช่ไหม
เป็นหมี สีชมพู
บางคนเป็นบ้างฉีดน้ำก็มีใช่ไหม
มือคนละ
ปืนฉีดน้ำของเรามีกี่รู
มีหนึ่งรู
มีใครมีหลายรูไหม
ผมมีสามรู
สามรูก็มีหนึ่งรูก็มี
ผมมีสาม
ทีนี้มันต่างกันยังไงหนึ่งรูกับหลายๆรูนักเรียนรู้ไหมถ้าหนึ่งรูมันจะเป็นยังไง
ไม่แรง
แรงหรือไม่แรง
ไม่
ถ้าหลายๆรูจะเป็นยังไง
แรงมาก
เดี๋ยวเรามารู้กันในการทดลองนะ เก็บคำถามไว้ก่อน หลังจากที่เราทดลองเสร็จแล้วนะครับครูก็มีคำถามถามเกียรติศักดิ์แล้วเกียรติศักดิ์ ครูถาม แบบรูเดียวหรือแบบหลายรูฉีดได้ไกลกว่ากัน
รูเดียวครับ
รูเดียวเหรอครับเก่งมาก เมื่อกี้รูเดียวกับหลายรูต่อไปรูใหญ่กับรูเล็ก รูใหญ่กับรูเล็กอันไหนได้เร็วกว่ากันอนุชา
รูเล็กครับ
รูเล็กจะได้ไกลกว่านะครับแสดงว่าการฉีดน้ำเนี่ยให้ไกลเนี่ยมีกี่ปัจจัยปัจจัยที่หนึ่งก็คือขนาดของรูอันที่สองก็คือจำนวนของอะไร
สาม
ของรูนะครับและสุดท้ายเป็นอะไร
แรง
แรงของเราถ้าเราออกแรงน้อยมันจะเป็นยังไง
ไม่ไป
ไปหรือไปได้ใกล้แต่ถ้าเราออกแรงเยอะ
ไปไกล
ไปได้ไกลนะครับเอาตบมือให้ตัวเองหน่อยทุกกลุ่มมาดังๆ